สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไอเจเอซ่า ครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Road to Charter EP 3 กันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปสอนการใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับผม ที่ผมเคยพูดไว้ตอน EP 1 ว่าก็คือเครื่องมือนี้มันใช้ค่อนข้าง advanced นะครับผม ก็คือการใช้เครื่องมือ BPM Changer นั่นเองครับผม เครื่องมือตัวนี้นะครับผมจะทำให้ BPM ของจังหวะเพลงที่เราเล่นอยู่จากเร็วไปช้าหรือจากช้าไปเร็วได้ อย่างเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ครับ นั่นก็คือตัวอย่างนะครับผมสำหรับที่ชาร์ตที่ผมใช้ BPM Charger ครับก็คือ Cross Soul นะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นชาร์ตนี้นะครับอยู่ใน Discord แล้วนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ แล้ววิธีการ Import Chart ผมสอนไปแล้วใน EP 2 นะครับไปดูได้เลยนะครับผม โอเค เครื่องมือตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในชาร์ตที่ผมทำลวกๆ again นะครับผม โอเค มาดูกันซิว่าเครื่องมือนี้มันใช้ยังไง สมมติว่าอ่ะผมเล่นไป ถ้าไม่มีเสียงเพลงขออภัยด้วยนะ เพราะว่าวันนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหานะ เพราะว่าไมค์มันไม่ออกอะพูดมันไม่ค่อยออกไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไป ให้ช่างซ่อมอีกแล้วนะครับผมเสียตังค์อีกแล้วนะครับผม โอเค นอกเรื่องแล้วกลับมาเรื่องนี้กันต่อ โอเค สมมุติ ผมอยากให้ตั้งแต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อน slow ก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อน slow ที่ผมอยากให้ทำอ่ะมันก็คือให้ BPM มันลดออกไปอย่างนี้นะครับผมพอเรากดไปแล้วใช่ไหมครับ หน้าต่างตัวนี้มันจะขึ้นมา มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมคำเตือนขอเน้นย้ำประมาณสัก 3,000 เส้น เส้นใต้ 3,000 เส้นดอกจัน100 ดอกนะครับไว้เลยนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้สามารถทำชาร์ตคุณพังได้นะครับผมเตือนนะครับ เพราะผมเคยทำพังไปแล้วรอบหนึ่งแก้ยาวมากกว่าจะกลับมาปกติได้ วิธีการใช้งานนะครับผมให้ไอตัวเส้นข้างล่างเนี่ยเส้นที่มันไม่ขยับไอเส้นสีน้ำเงินเข้มๆตรงนี้ให้มันอยู่ตรงจุดที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับผมแล้วให้เราไปที่เครื่องมือ สมมติว่าตรงนี้ผมอยากให้มันช้าลงครึ่งหนึ่งผมก็เอาตัวนี้ไปคูณด้วย 0.5 ใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ 100 ให้เรากด add ไป ปุ๊บมันจะขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงช่องที่ 174 0/4 คืออะไร คือตัวเลขนะครับ ข้างหน้า 174 ก็คือห้องที่ 174 ก็คือฝั่งซ้ายเนี่ย ฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะจะเป็นช่องต่างๆ มาดูตรงนี้ครับ0/4 คืออะไร 0/4 ก็คือเส้นแรกนะครับก็นี่ก็คือเส้นตรงนี้นะที่ผมทำสีส้มไว้ก็คือตรงนี้จะเป็นเส้นที่0นะครับผม โอเคสมมุติว่าผมได้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับพอทำได้ปุ๊บมันจะช้าลงไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับทีนี้นะครับเราก็สามารถทำช้าแบบ slow อะไรเราก็ทำไปได้แล้วนะครับผมตรงนี้เราก็จะได้ slow ทีนี้พอคือเราอยากจะออกจากท่อน slow ทำยังไง วิธีนะครับผมให้เราไปตรงจุดที่เราต้องการออกสมมุติว่าผมอยากออกตรงนี้เราก็เอาไว้เหมือนเดิมครับเส้นสีน้ำเงินทับเส้นตรงไหนทับเส้นตำแหน่งที่เราต้องการกดไปที่รูปตรงนี้แล้วดูให้ดีๆครับเป็น198หรือยัง แล้วให้เราเปลี่ยน100ให้กลับไปเป็น BPM เท่าเดิมก็คือ200กด add ครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้จังหวะที่ slow มาแล้วนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็กลับไปที่200 BPM แบบนี้นะครับผม เราก็จะได้แบบนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการใส่ท่อน slow และท่อนช้าในเพลงนะครับผม คำเตือน ที่ผมบอกไว้ข้างต้นคือไอ้ตัวนี้ทำชาร์ตทางได้หมายความว่ายังไงสมมติ ผมมาทำตรงนี้แล้วกัน คือปึ๊บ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 ขอเวลาสักครู่นะฮะ อ่ะสมมติว่าคุณทำเสร็จทั้งเพลงแล้วใช่ไหมแล้วคุณเพิ่งมานึกได้ ว่า ตอนแรกมันจะเป็นจังหวะตรงนี้สักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนแรกอะที่เราวางโน้ตแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราบังเอิญเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราลืมเปลี่ยน BPM จุดที่ช้า และจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น50ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้ตรงนี้เป็น50แล้วตรงนี้เปลี่ยนมาเป็น150มาดูผลกันนะครับ พอเราใส่ตรงนี้เป็น50ปึ๊บเราเผลอใส่แบบผิดใช่ไหม ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรมาดูกันพร้อมๆกันครับ ใช่ครับชาร์ตพังครับ จังหวะเพี้ยนหมดเลยจังหวะเปลี่ยนทั้งเพลง การใส่โน้ตคือต้องแก้ใหม่ตั้งแต่แรกนะครับผม นี่นะครับคือคำเตือนนะครับผม เตือนอย่างแบบขีดเส้นใต้เน้นไว้สัก300เส้นดอกจันไว้200ดอกนะครับผมนั่นก็เกินไปนะครับผมโอเควิธีนะครับที่ทำที่ถูกต้องนะครับให้คุณทำจากล่างขึ้นบนจะดีที่สุดไม่ใช่ว่าคุณอยากทำตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณกระโดดขึ้นไปทำข้างบนแล้วคุณกระโดดมาทำตรงนี้แล้วคุณกระโดดมาทำตรงนี้แล้วเปลี่ยน BPM ตรงนี้ ไอ้ชาร์ตข้างบนอ่ะพังนะครับ ผมเคยทำมาแล้วผมเลยต้องเตือนเพราะว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเดี๋ยวเผลอพังแบบผมมันจะพังทีนี้สนุกเลยครับแก้ยาวมาก วิธีที่ถูกต้องคือทำจากล่างขึ้นบนนะครับ ตรงไหนเราอยากใส่เราก็ใส่ไปแล้วเราค่อยๆไล่ทำจากล่างขึ้นข้างบนไปปึ๊บ สำหรับบางเพลงครับที่คุณไม่ต้องการให้มันมีการเปลี่ยน BPM คุณจะทำตรงไหนก็ได้เลยนะครับผม แต่ห้ามเปลี่ยน BPM นะ ถ้าสมมติว่าคุณทำจากข้างล่างแล้วมาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้ แล้วกลับมาตรงนี้ แล้วก็กระโดดไปกระโดดมา ตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ไปทำ BPM นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการใช้เครื่องมือ BPM Changer หรือว่าการเปลี่ยนจังหวะ BPM นะครับผมสำหรับมันอาจจะใช้ยากนิดนึงตอนแรกๆ แต่คุณเชื่อผมฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็ใช้คล่องเองนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการใช้เครื่องมือตัวนี้ ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมหรือจะเข้า Discord มาพูดคุยมาสอบถามตรงๆกับผมเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่ค่อยสะดวกเข้า VC นะ VC คืออะไร Voice Chat นั่นแหละครับผมไม่ค่อยสะดวกนะครับผม โอเค สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ Chart to Roaster เอาใหม่ดิ Road to Charter <laughs> สลับคำเฉย Road to Charter EP ถัดไปผมจะทำเกี่ยวกับอะไร สามารถแนะนำมาได้นะครับผมว่าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผมเราลองคอมเมนต์มาแบบขอเสนอ ถ้าสมมติอันนั้นผมสนใจเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย